สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ขอต้อนรับสู่ The PANNAVIT และนี่คือ The Crown of Denmark ครับ The Crown of Denmark ตอนนี้เราจะพูดถึง กษัตริย์สองพระองค์สุดท้ายของยุคเก่าของเดนมาร์กและเราจะเข้าสู่ครึ่งหลังซึ่งเป็น ยุคสมัยใหม่ ซึ่งก็จะมีกษัตริย์อยู่แค่สองชื่อฮะคือคริสเตียนกับเฟเดริก และนี่คือกษัตริย์ที่เป็นชื่อแบบโบราณสองคนสุดท้ายครับ พระเจ้าอีริกที่เจ็ดและพระเจ้าคริสโตเฟอร์ที่สามซึ่งเป็นผู้ได้สืบทอดบัลลังก์ต่อจากพระราชินี มาร์เกรเธอร์ที่หนึ่งนางพญาแดนเหนือ ซึ่งแน่นอนว่าการสืบทอดตำแหน่งผู้ปกครองแผ่นดินเดนมาร์กต่อจากนางพญาแดนเหนือ นั่นหมายความว่าเขาจะต้องรับภาระสหภาพคามาหรือสหภาพนอร์ดิกของทั้งสามรัฐแห่งสแกนดิเนเวียเข้าไปด้วย ซึ่งนี่คือเกมการเมืองครั้งใหญ่เลยครับว่าใครจะรักษาสหภาพแห่งนี้ได้ เมื่อนางพญาแดนเหนือได้ตายจากไปแล้ว เรื่องราวของสองพระองค์นี้จะเป็นอย่างไรนั้น ถ้าพร้อมแล้วไปติดตามรับชมรับฟังกันได้เลยครับ พระเจ้าอีริกที่เจ็ดแห่งเดนมาร์กนะครับเป็นผู้สืบทอดบัลลังก์โดยการแต่งตั้งของพระราชินีมาร์เกรเธอร์ที่หนึ่งแล้วก็เป็นประมุข แห่งสหภาพคามาต่อจากพระนางพญาแดนเหนือมาร์เกรเธอร์ด้วย ในเดนมาร์กนะครับพระองค์จะถูกเรียกว่าอีริกที่เจ็ดแต่ในสวีเดนจะนับลำดับอยู่ที่พระของพระองค์เนี่ยเป็นพระเจ้าอีริกที่สิบสามส่วนในนอร์เวย์พระองค์เนี่ยคือพระเจ้าอีริกที่สามครับแต่ชื่อดังชื่อเดิมของพระองค์เนี่ยคืออีริกแห่งพอเมอเรเนียนอันเป็นชื่อตระกูลของพระองค์ซึ่งพอเมอเรเนียนก็คือแถบดินแดนโปแลนด์นะครับในสมัยนู้นแน่นอนครับเมื่อพระองค์ทรงเป็นคนพอเมอเรเนียนไม่ใช่ชาวนอร์ดิกพระองค์ก็เลยถูกเหยียดว่ากษัตริย์บ้านนอกหรือคนต่างแดนนั่นเองครับ อีริกประสูติในปี หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบเอ็ด ครับที่ปราสาทดาโลโวในพอเมอเรเนียนปัจจุบันคือประเทศโปแลนด์ซึ่งมีชื่อท้องถิ่นในเวลาซึ่ง ชื่ออีริกเนี่ยเป็นภาษาเดนมาร์กแต่ชื่อดั้งเดิมนะครับในภาษาเยอรมันและก็ในภาษาทางโปแลนด์เนี่ยของพระองค์ก็คือบอกึสเลาครับเป็นโอรสของวาทิสเลาที่เจ็ดดยุคแห่งพอเมอเรเนียนกับมาเรียแห่งแมคเคลนบวกชเวรินโดยมาเรียแห่งแมคเคลนบวกชเวรินเนี่ยเป็นพระธิดาของเจ้าหญิงอิงเงนบอกแห่งเดนมาร์กดัชเชสแห่งเมคเคลนบวกพระธิดาของพระเจ้าวันเดมาที่สี่และเป็นพี่สาวของพระราชินีนาถมาร์เกรเธอร์ที่หนึ่งนั่นเองครับดังนั้นบอกึสเลาก็เป็นน้องชายเป็นหลานชายของพระนางมาร์เกรเธอร์ นางพญาแดนเหนือ และพระองค์ก็ถูกพระนางมาเกรเธอร์เนี่ยเลือกให้ไปเป็นทายาทของพระนางหลังจากที่พระนางได้ทำการรวมสามอาณาจักรทางเหนือ คือเดนมาร์กสวีเดนแล้วก็นอร์เวย์เนี่ยเข้าเป็นสหภาพแล้วบอกึสเลาถูกนำตัวส่งมายังเดนมาร์กในปี หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบเก้า ครับและนางพญาแดนเหนือก็เปลี่ยนชื่อเขาให้กลายเป็นอีริกนั่นเอง และก็เพื่อจะให้กลายเป็นชาวนอร์ดิกมากขึ้นและในวันที่ แปด กันยายน หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบเก้า พระนางมาเกรเธอร์ก็สวมมงกุฎให้พระองค์กลายเป็นกษัตริย์ของนอร์เวย์ต่อมาในปี หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบห้า ดยุควาทิสเลาบิดาของท่านเนี่ยสิ้นพระชนม์ตำแหน่งดยุคแห่งพอมเมเรเนียนจึงว่างลงแล้วก็ตกเป็นของอีริกโดยตำแหน่งนั่นเองครับถือว่า สืบทอดทางมรดก ต่อมาในปี หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบห้า นะครับ อันนี้ในปี หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบหก พระองค์ก็ได้รับสถาปนาเป็นกษัตริย์เดนมาร์กแล้วก็สวีเดนก่อนจะประกอบพิธีราชาภิเษกเป็นพระมหากษัตริย์แห่งสามอาณาจักรในสหภาพคามาในวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเจ็ด อันเป็นวันเดียวกันเลยครับกับที่พระนางมาเกรเธอร์ประกาศสถาปนาสหภาพคามาตามสนธิสัญญาคามาซึ่งได้กำหนดกันเอาไว้ แต่ถึงเช่นนั้นครับอีริกยังไม่ใช่กษัตริย์ผู้มีอำนาจปกครองแผ่นดินโดยสมบูรณ์พระองค์เป็นเพียงแค่กษัตริย์ในนามครับพูดง่ายเป็นกษัตริย์ที่ไม่มีพระราชอำนาจใดๆเลยไม่สามารถทำหน้าที่ปกครองบ้านเมืองได้เพราะพระราชอำนาจในการบริหารแผ่นดินเป็นของพระนางมาเกรเธอร์จนกระทั่งพระนางสวรรคตในปี หนึ่งพันสี่ร้อยสิบสอง นู่นเลยครับ ในปี หนึ่งพันสี่ร้อยสอง นะครับพระนางมาเกรเธอร์ได้เจรจากับพระเจ้าเฮนรี่ที่สี่แห่งอังกฤษครับถึงความเป็นไปได้ที่จะสร้างสายสัมพันธ์ระหว่างสหภาพคามาและอังกฤษผ่านการแต่งงานแต่ทว่าการเจรจาล้มเหลวไม่เป็นท่าครับเนื่องด้วยข้อตกลงมันไม่ตรงกัน มาตกลงกันได้อีกทีก็คือปี หนึ่งพันสี่ร้อยหก ซึ่งตกลงให้มีการแต่งงานระหว่างอีริกกับฟิลิปปาแห่งอังกฤษพระธิดาของพระเจ้าเฮนรี่ที่สี่ การเป็นการอภิเษกครั้งนี้เป็นไปเพื่อการสร้างพันธมิตรป้องกันระหว่างอังกฤษแล้วก็เดนมาร์ก หลังจาก หลังจากนั้นนะครับพระพระ ฟิลิปปาแห่งอังกฤษก็กลายเป็นราชินีแห่งเดนมาร์กแต่ว่าพระนางก็มาสิ้นพระชนม์ในปี หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบ ครับอีริกหลังจากที่ราชินีฟิลิปปาสิ้นพระชนม์ก็ไปมีความสัมพันธ์กับเซชิเลียซึ่งเป็นนางสนองพระโอษฐ์ของฟิลิปปาแล้วนางก็กลายเป็นนางสนมจากนั้นทั้งสองได้ทำพิธีแต่งงานกันแต่ว่าเรื่องดังกล่าวเนี่ยนะครับนับว่าเป็นเรื่องอื้อฉาวและไม่เป็นที่ยอมรับของสภาราชอาณาจักรและแม้แต่ศาสนาจักรต่อพฤติกรรมของอีริกนะครับที่ ไปมีความสัมพันธ์กับเซชิเลียตั้งแต่ตอนที่ฟิลิปปายังมีชีวิตอยู่เลยเพราะฉะนั้นนะครับการแต่งงานครั้งนี้จึงไม่เป็นที่ยอมรับและเซชิเลียก็ไม่สามารถเป็นราชินีได้ครับเป็นได้แต่เมียเก็บนั่นเอง อีริกนะครับได้รับการได้ทำการรับรองให้โคเปนเฮเกนเนี่ยกลายเป็นเมืองหลวงทางการของเดนมาร์กในปี หนึ่งพันสี่ร้อยสิบเจ็ด โดยถือว่าเมืองนี้เป็นทรัพย์สินของกษัตริย์พร้อมกับปราสาทโคเปนเฮเกนซึ่งจะกลายเป็นศูนย์กลางการปกครองและที่ประทับของกษัตริย์จากหลักฐานนะครับมีการบรรยายว่าอีริกเป็นกษัตริย์ที่ชาญฉลาดมีวิสัยทัศน์ขมักเขม้นและมีความแน่วแน่มีเสน่ห์พูดจาไพเราะเป็นสิ่งที่ปรากฏจากการประพาสทั่วยุโรปในทศวรรษ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ แต่ว่าในทางลบก็มีเช่นกันครับในพงศาวดารบางฉบับระบุว่าพระองค์เป็นคนอารมณ์ร้อนขาดความคิดทางการทูตและดื้อรั้นจนควบคุมไม่ได้สมเด็จพระสันตะปาปาปีอุสที่สองนะครับซึ่งเคยได้พบกับอีริกซึ่งอีริกมาเข้าเฝ้าก็ได้บรรยายถึงอีริกว่าเป็นคนที่มีร่างกายงดงามผมสีเหลืองอมแดงใบหน้าแดงคอยาวเป็นพวกไม่ต้องการความช่วยเหลือจากใครและชอบทำทุกอย่างด้วยตัวเองชอบชอบที่จะกระโดดขึ้นม้าโดยที่ไม่ได้เหยียบโกลนก็คืออ่าไอ้ที่เท้าวางเท้าม้าฮะเพื่อแสดงว่าตัวเองแข็งแรงแล้วก็ยังมีเสน่ห์ดึงดูดผู้หญิงได้ทุกคนโดยเฉพาะบรรดาแม่ม่ายซึ่งโหยหาความรัก ตั้งแต่ปี หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบสาม ถึงปี หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบห้า นะครับอีริกเสด็จไปจาริกแสวงบุญที่เยรูซาเล็มและเมื่อเสด็จถึงครับก็ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นอัศวินแห่งภาคีพระคูหาศักดิ์สิทธิ์ซึ่งเป็นคณะที่ปกป้องเมืองเยรูซาเล็มโดยในช่วงเวลาที่จารึกแสวงบุญนะครับทรงมอบหมายให้พระราชินีฟิลิปปาเนี่ยเป็นผู้สำเร็จราชการทั้งสามอาณาจักรโดยบัญชาการตรงจากโคเปนเฮเกน การปกครองของอีริกนั้นนะครับได้รับผลกระทบจากความขัดแย้งกับเคาช์แห่งชอนบอยและฮอนสไตน์พระองค์เนี่ยพยายามจะยึดจัตแลนด์ใต้หรือดัชชีชเลวิตซึ่งพระราชินีมาร์เกรเธอร์เนี่ยเคยรบชนะมาแล้ว แต่อีริกเนี่ยทรงใช้นโยบายสงครามแทนที่นโยบายทางการทูตผลที่ได้ก็คือสงครามที่มีการทำลายล้างซึ่งไม่จบเพียงแค่พระองค์ไม่สามารถพิชิตจัตแลนด์ใต้ได้เท่านั้นครับยังนำไปสู่การสูญเสียพื้นที่ จัตแลนด์ในส่วนที่เดนมาร์กครอบครองอยู่ด้วย ในช่วงสงครามนะครับพระองค์แสดงพลังและความหนักแน่นอย่างมากแต่ขาดความเฉลียวฉลาดและความเชี่ยวชาญอย่างมากเลยครับ ในปี หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบสี่ ด้วยการชี้ขาดของจักรพรรดิซิจักรพรรดิซิกิมุสแห่งจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์ได้ยอมรับให้อีริกเป็นผู้ปกครองโดยชอบธรรมของจัตแลนด์คำตัดสินนี้สร้างความไม่พอใจให้กับฝ่ายฮอลชไตน์ครับและพวกเขาจงใจละเมิดคำชี้ขาดด้วยการก่อสงครามต่อเนื่องสงครามที่ยาวนานนี้สร้างความตึงเครียดให้กับเศรษฐกิจของเดนมาร์กอย่างมากครับ การกระทำที่ดูเข้าที่เข้าทางและดูเข้าท่าที่สุดของอีริกที่เจ็ดมันคือเรื่องความพยายามเสนอสิทธิเอเรซุนโทเดครับในปี หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบเก้า ซึ่งจะมีการบังคับใช้ไปจนถึงปี หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบเจ็ด สิทธิเอเรซุนโทเดก็คือการที่ให้เรือทุกลำที่ต้องการเข้าหรือออกจากทะเลบอลติกผ่านบริเวณช่องแคบเอเรซุนต้องเสียค่าธรรมเนียมซะก่อนครับและเพื่อช่วยบังคับใช้แนวทางนี้อีริกได้สร้างปราสาทครอนบอกซึ่งเป็นป้อมปราการขนาดใหญ่บนส่วนที่แคบที่สุดของเอเรซุน ในช่วงต้นทศวรรษที่ หนึ่งพันสี่ร้อย ส่งผลให้มีการควบคุมการเดินเรือทั้งหมดที่เข้าออกเอเรซุนและสร้างรายได้ที่มั่นคงให้กับเดนมาร์ก แล้วนอกจากนี้นะฮะทรงยังทำให้เมืองเฮลซิงเกินขยายตัวอย่างรวดเร็วด้วย สิ่งนี้แสดงให้เห็นว่าพระองค์สนพระทัยในการค้าและอำนาจทางทะเลของเดนมาร์กครับแต่ก็เป็นการท้าทายอำนาจอื่นจากทางแถบบอทะเลบอลติกด้วยโดยเฉพาะเมืองที่อยู่ในปกครองของสันนิบาตฮันเซอร์ที่พระองค์ต้องสู้รบด้วย ตั้งแต่ปี หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบหก ถึงปี หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบห้า พระองค์ทำสงครามเดนมาร์กฮันเซอร์ครับพวกฮันเซอร์มีพันธมิตรคือพวกฮอลชไตน์ซึ่งไม่ชอบเดนมาร์กอยู่แล้วร่วมกันโจมตีเมืองหลวงด้วยการระดมยิงเข้าใส่เมืองโคเปนเฮเกน แต่ซึ่งอีริกได้หนีออกจากโคเปนเฮเกนแต่พระราชินีฟิลิปปากลับยืนหยัดที่จะปกป้องเมืองนี้เอาไว้ครับ ในทศวรรษปี หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบ ครับนโยบายของอีริกล้มเหลวในปี หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบสี่ ชาวนาและคนงานเหมืองในสวีเดนได้เริ่มก่อจลาจลในไม่ช้าครับก็กลายเป็นเครื่องมือทางการเมืองของขุนนางสวีเดนที่ทำให้กษัตริย์อ่อนแอลงกบฏเองเงินเบรนนำโดยเอนเงินเบรกเอนเงินเบรกสันขุนนางสวีเดนซึ่งเกิดจากการที่สวีเดนได้รับผลกระทบจากการทำสงครามกับสันนิบาตฮันเซอร์ ซึ่งมันทำให้การค้าของสวีเดนลดลงอย่างมากและรายได้ตกต่ำอย่างรวดเร็วการกบฏบั่นทอนความเป็นอันหนึ่งอันเดียวของสหภาพคาลมาร์ครับนำมาสู่การขับไล่กองทัพเดนมาร์กออกจากสวีเดนในนอร์เวย์เองก็เกิดกบฏครับในปี หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบหก นำโดยอามุสซิเกอร์สันโบนซึ่งทำการปิดล้อมเมืองออสโลและป้อมปราการอาเกอร์ฮือแต่ว่าการกบฏครั้งนี้ยุติลงด้วยการเจรจาครับ อีริกยอมจำนนต่อข้อเรียกร้องจากฮอลสไตน์และสันนิบาตฮันเซอร์ในเดือนเมษายนปี หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบห้า ทรงลงนามในสนธิสัญญาที่วอนเดนบอกครับเป็นสนธิสัญญาสันติภาพซึ่งกำหนดให้สันนิบาตฮันเซอร์ได้รับการยกเว้นไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมสิทธิค่าใช้จ่ายเวลาผ่านออเรชุนและเชลวิตถูกผนวกเข้าเป็นส่วนหนึ่งของดัชชีฮอลสไตน์ ดังนั้นครับสิ่งผลที่ตามมาก็คือขุนนางเดนมาร์กไม่พอใจอีริกครับ ขุนนางเดนมาร์กก็เลย ต่อต้านการปกครองของอีริกและปฏิเสธที่จะให้สัตยาบันรับรองบอกิสลาวที่เก้าในยุคแห่งพอเมเรเนียนซึ่งเป็นตัวเลือกที่อีริกเลือกให้กลายเป็นผู้สืบทอดบัลลังก์ต่อจากเขา อีริกเดินทางออกจากเดนมาร์กเพื่อตอบโต้เรื่องนี้ครับและไปประทับที่ปราสาทวิสบอนบนเกาะกอตแลนด์ซึ่งทำให้เกิดการโค่นพระองค์ออกจากบัลลังก์ด้วยการรัฐประหารจากราชสภาเดนมาร์กและราชสภาสวีเดนในปี หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบเก้า และในปี หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ ครับผู้สืบทอดต่อจากอีริกที่ถูกรัฐประหารก็คือคริสโตเฟอร์แห่งบาวาเรียพระนัดดาของอีริกซึ่งได้รับเลือกจากทั้งเดนมาร์กและสวีเดน ในตอนแรกนอร์เวย์ยังคงภักดีต่อเดนมาร์กครับและต้องการให้อีริกเนี่ยเป็นกษัตริย์อ่าเป็นกษัตริย์อ่านอร์เวย์ต่อไปแต่ทว่าอีริกเลือกโดดเดี่ยวตัวเองที่เกิร์ตลันด์ครับและแต่งตั้งขุนนางไปปกครองนอร์เวย์ทำให้ฝ่ายนอร์เวย์ไม่พอใจถูกมองว่าทอดทิ้งในที่สุดสภาราชอาณาจักรนอร์เวย์ก็ก่อรัฐประหารครับแล้วก็ขับอีริกให้พ้นจากตำแหน่งกษัตริย์นอร์เวย์ในปี หนึ่งพัน สี่ร้อยสี่สิบสอง พร้อมกับรับสถาปนาคริสโตเฟอร์แห่งบาวาเรียนเป็นกษัตริย์แห่งนอร์เวย์ หลังจากคริสโตเฟอร์สวรรคตในปี หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบแปด ผู้สืบทอดต่อมาก็คือพระญาติของอีริกอย่างคริสเตียนแห่งออนเดนบวร์ก อีริกกลายเป็นเพียงแค่ดยุคแห่งพอมเมเรเนียนหลังจากถูกปลดเป็นเวลานานหลายสิบปีจนกระทั่งสวรรคตในปี หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า พระศพถูกฝังที่โปแลนด์บ้านเกิดและฝ่ายเดนมาร์กก็แทบจะไม่นับอีริกเป็นกษัตริย์ของเดนมาร์กซะเลยครับ คริสโตเฟอร์ที่สามแห่งเดนมาร์กหรือว่าชื่อดังชื่อเดิมก็คือคริสโตเฟอร์แห่งบาวาเรียเป็นกษัตริย์แห่งสามราชอาณาจักรในสหภาพคามาครับทรงเป็นโอรสของโยฮันเคาพาลาทีนแห่งนอยมาร์กกับคาทารินาแห่งพอมาเรเนียนน้องสาวของพระเจ้าอีริกที่เจ็ด โดยว่ากันว่าคริสโตเฟอร์ประสูติในนอยมาร์กอินเดโบเอเบอร์ฟลัชซึ่งอยู่ในบาวาเรียนครับในปี หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบห้า และคริสโตเฟอร์ก็สมรสกับโดโรเทียแห่งบรันเดนบวร์กโดยทำพิธีแต่งงานในโคเปนเฮเกน อีริกที่เจ็ดถูกรัฐประหารปลดออกจากบัลลังก์ในปี หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบเก้า และคริสโตเฟอร์ก็ถูกเลือกให้สืบทอดบัลลังก์อาณาจักรนอร์ดิกซึ่งเป็นที่ที่พระองค์ไม่คุ้นเคยเลยครับเพราะพระองค์โตในบาวาเรียนไม่ว่าจะเป็นเรื่องสภาพอากาศการปกครองภาษาและวัฒนธรรมคริสโตเฟอร์ได้รับการสถาปนาอย่างเป็นทางการในวันที่ เก้า เมษายน หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ ตั้งหลักฐานระบุว่าทรงเป็นกษัตริย์หุ่นเชิดของสภาราชอาณาจักรครับโดยมีคำกล่าวว่าหากสภาต้องการดวงดาวกษัตริย์จะต้องเอามาให้ได้ครับอย่างไรก็ตามพระองค์มีความสามารถในการรักษาพระราชอำนาจส่วนพระองค์ครับโดยรวมแล้วรัชสมัยของพระองค์ได้พึ่งพาการเมืองของพวกขุนนางและการสืบราชสันตติวงศ์อาจเรียกได้ว่ารัชสมัยนี้เป็นจุดเริ่มต้นทางอำนาจระหว่างกษัตริย์และขุนนางซึ่งได้มีการปรับปรุงให้มั่นคงจนถึงปี หนึ่งพันหกร้อยหกสิบ พระองค์ได้รับเลือกเป็นกษัตริย์แห่งสวีเดนภายหลังในปี หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด ครับและกลายเป็นกษัตริย์แห่งนอร์เวย์ในเดือนมิถุนายนปี หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบสอง ช่วงต้นรัชกาลนะครับเกิดกบฏในเกาะฟืนและคาบสมุทรจัตแลนด์ครับเมื่อปรากฏแล้วเนี่ยพระองค์หันเหความสนใจไปยังการจลาจลในจัตแลนด์ โดยเฉพาะในเขตเวนซินเซลในจัตแลนด์เหนือซึ่งควบคุมการจลาจลได้ค่อนข้างลำบากเนื่องจากมีกองทัพชาวนา สองหมื่นห้าพัน คนซึ่งนำโดยเฮนริกเรฟอินโทส ซึ่งต่อมาจะถูกจับนะครับแล้วก็ถูกประหารชีวิตในปี หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด ซึ่งในตอนนั้นเรฟอินโทสเป็นภัยคุกคามต่อเนื่องของราชบัลลังก์ ก่อนที่พระองค์จะระดมพลโจมตีออเบิร์นเพื่อปราบปรามขั้นเด็ดขาดชาวนาได้สร้างป้อมเกวียนมหึมาซึ่งมีความหนาลึกถึงสามชั้นเพื่อป้องกันตนเองจากอัศวินทหารม้าที่รู้ว่าจะเข้ามาสู้กับพวกเขาอย่างแน่ๆพวกเขายังกองกิ่งไม้ไว้เหนือบึงด้านเหนือหน้าค่ายและใช้ดินกลบด้านบนเพื่อให้ดูว่าเหมือนพื้นดินแข็งกองทัพขุนนางที่ทะนงตนซึ่งนำโดยเอสเกอร์เยอเซนบรอกได้ปรากฏตัวเหนือเนินเขานักบุญยอนในใน วันที่สามพฤษภาคมปีหนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ดเหล่าอัศวินบุกค่ายแต่กลับตกติดหล่มอยู่ในบึงอย่างรวดเร็วชาวนาจึงเดินทัพออกมาสังหารบล็อกถูกสังหารในยุทธการเนินเขานักบุญยอนครับ ศพถูกแยกชิ้นส่วนและชาวนา และชาวนาเนี่ยก็ส่งไปยังเมืองต่างๆในพื้นที่เพื่อเป็นการย้ำเตือนจากนั้นชาวนาในแมเนออนบอรุนก็ลุกขึ้นต่อต้านกษัตริย์เชกเช่นเดียวกันทำให้นิวกือเดนสตีอาเน่ที่เป็นขุนนางต้องทำการหลบหนีออกจากพื้นที่ครับ การที่ชาวนาปฏิบัติต่อเชลยศึกหลังการสู้รบทำให้คริสโตเฟอร์ที่สามเนี่ยตั้งพระทัยอย่างแน่วแน่ที่จะปราบปรามให้ได้ครับพระองค์นำกองกำลังกษัตริย์ขึ้นเหนือไปปราบกบฏที่ฮุนบีโฮนในจัตแลนด์เหนือแต่เนื่องจากกลุ่มกบฏมีจำนวนกองกำลังมากกว่าฝ่ายของพระองค์คริสโตเฟอร์ทรงใช้อุบายในการส่งสารระบุว่าชาวนาทุกคนที่ยอมออกจากค่ายและกลับบ้านพวกเขาจะไม่ถูกลงโทษในฐานกบฏชาวนาจากเกาะมอนและเมอร์สตีเตันยอมออกจากค่ายและกลับบ้านครับทำให้พวกเขาถูกเรียกในภายหลังว่าเป็นพวกชาวนาทรยศและขี้ขลาดตาขาวคริสโตเฟอร์สั่งโจมตีในวันที่แปดมิถุนายนหนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ดและถึงแม้จะต่อสู้อย่างดุเดือดแต่ชาวนาไม่สามารถเอาชนะอัศวินซึ่งเป็นทหารมืออาชีพได้ฝ่ายกบฏถูกสังหารหลายพันคนผู้รอดชีวิตก็ถูกโทษอย่างหนักเลยครับผลที่ตามมาร้ายแรงก็คือพวกกบฏสูญเสียสถานะความเป็นอิสระและกลายเป็นทาสติดที่ดินในผืนนาที่พวกเขาอาศัยอยู่ กษัตริย์กำหนดให้การพกอาวุธที่ยาวกว่ามีดสั้นเป็นอาชญากรรมที่ร้ายแรงสำหรับชาวนาการปราบปรามชาวนาครั้งหนึ่งที่ครั้งหนึ่งเป็นอิสระในเดนมาร์กก็เลยสิ้นสุดลงครับ ในเดือนพฤษภาคม หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบสอง คริสโตเฟอร์ที่สามเสด็จไปยังเมืองเลดินสันซึ่งพบปะกับขุนนางสามราชอาณาจักรพระองค์ได้รับเลือกให้กลายเป็นกษัตริย์นอร์เวย์ที่นั่นครับจากนั้นเสด็จไปออสโลเพื่อประกอบพิธีราชาภิเษกในวันที่สองกรกฎาคม หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบสอง หนึ่งปีถัดมาทรงรับการประกาศเป็นกษัตริย์เดนมาร์กอย่างเป็นทางการและเมื่อวังที่รอสกินถูกไฟไหม้พระองค์ก็ทรงย้ายไปประทับที่โคเปนเฮเกนและสถาปนาโคเปนเฮเกนเป็นเมืองหลวงอย่างเป็นทางการโดยมีการออกกฎบัตรเมืองในปี หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบสาม แต่สำหรับสวีเดนครับพวกเขาไม่ยอมต้องการสละอำนาจและพวกเขาก็ไม่ได้ชอบคริสโตเฟอร์โดยอ้างว่าทรงมีความเป็นเยอรมันมากเกินไปและทรงอนุญาตให้น้าของอดีตกษัตริย์อีริกปล้นเส้นทางการขนส่งสินค้าจากปราสาทในเกิร์กลันได้โดยที่พระองค์เนี่ยไม่ได้หยุดยั้งอะไรเลยพวกเขาอ้างว่าที่สวีเดนเพาะปลูกไม่ดีเพราะว่ามีกษัตริย์ที่ไม่ดีประชาชนหิวโหยจนต้องผสมเปลือกไม้กับแป้งสาลีเล็กน้อยเท่าที่หาได้เพื่อประทังชีวิตคริสโตเฟอร์ที่สามจึงได้ฉายาจากชาวสวีเดนเป็นการดูถูกนะครับว่ากษัตริย์เปลือกไม้ครับแต่ในทางกลับกัน พระองค์เนี่ยพยายามสนับสนุนเมืองและพ่อค้าให้มีมากเท่าที่ชนชั้นสูงจะมีได้และเมื่อสันนิบาตฮันซาก็และเมื่อ พระองค์ไปเจรจากับสันนิบาตฮันซาก็อนุญาตให้พวกเขาค้าขายได้ครับ พระองค์ดำเนินนโยบายสงครามที่ไร้ประสิทธิภาพ และก็ทรงไปเจรจากับอดีตกษัตริย์อีริก สิ่งนี้ช่วยบรรเทาความไม่พอใจของสวีเดนและสันนิบาตฮันซาได้ครับ สนธิสัญญาสหภาพคาลมา มีการเปลี่ยนแปลงเพื่อให้ชนชั้นขุนนางมีอำนาจในการกำหนดนโยบายเสียเป็นส่วนใหญ่ เพราะกษัตริย์สูญเสียอำนาจมากมายที่ได้รับเสมอมาตั้งแต่สมัยไวกิ้ง ผลของความสมดุลทางอำนาจนโยบายนี้ยังไม่เป็นผลครับเมื่อพระองค์สวรรคต แต่ทรงเป็นทายาทองค์สุดท้ายในสายพระโลหิตของพระเจ้าวันเดนมาร์ที่สี่ แห่งเดนมาร์กที่จะมีอำนาจเต็มในการปกครองประเทศครับ ในปี หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบแปด ครับ คริสโตเฟอร์ที่สามเสด็จสวรรคตอย่างกระทันหันที่เฮลซิงบรอยขณะมีอายุเพียงแค่ สามสิบเอ็ด ปีเท่านั้น พระบรมศพได้ถูกฝังที่มหาวิหารรอสกิน ส่วนมเหสีของพระองค์คือโดโรเทียแห่งบรันเดนบวร์ก ก็ได้แต่งงานใหม่ครับกับกษัตริย์เดนมาร์กพระองค์ใหม่ ซึ่งเป็นผู้สืบบัลลังก์ต่อจากคริสโตเฟอร์ นั่นก็คือพระเจ้าคริสเตียนที่หนึ่งนั่นเองครับ เอาละครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับเรื่องราวตอนนี้ของกษัตริย์ สองพระองค์ที่ใช้ชื่อแบบโบราณเลยคืออีริกกับคริสโตเฟอร์ หลังจากนี้จะเข้าสู่ครึ่งหลังแล้วครับ และกลายเป็นกษัตริย์ยุคใหม่ แน่นอนครับว่าเราจะเร่งซีรีส์นี้นิดนึงนะครับ เพราะว่า ทอดทิ้งมานานแล้ว แล้วก็อาจจะมาบ่อยขึ้น ส่วนซีรีส์อื่นก็อาจจะมีการเว้นเว้นไว้แป๊บหนึ่งก็ไม่ต้องตกใจนะฮะเอาละฮะ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามครับ แล้วก็อย่าลืมติดตามตอนอื่นๆของ The PANNAVIT ด้วย สำหรับตอนนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ